สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับกับเพจของเราบูบอลเด็ดนะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลคู่ไหนน่าสนใจบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ผมขอกลับไปเช็คยอดของเมื่อคืนนี้ก่อนว่าผมให้คู่ไหนและสกอร์เท่าไหร่ครับ คู่แรกนะครับเมื่อวานที่ผมให้ไปดอร์ทมุนด์เจอกับโฮมสไตน์คิวครับ คู่นี้ผมให้ดอร์ทมุนด์ชนะ สี่ศูนย์ นะครับ ราคาคู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อ สาม ลูกชนะ สามศูนย์ ก็ถือว่าจ่าวครับ คู่ที่สองกลับบักเจอกับโวบวกครับ คู่นี้ให้กลับบักชนะ สองหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเสือกแพ้ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ฝ่าวครับ คู่ที่สามผมให้ฮอฟเฟนไฮม์เจอกับบาเยิร์น คู่นี้ให้บาเยิร์นชนะ สามหนึ่ง คู่นี้บาเยิร์นชนะ สี่ศูนย์ ถือว่า win ครับ คู่ที่สี่ไมน์ศูนย์ห้าเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ให้ไมน์ศูนย์ห้าชนะ สามสอง คู่นี้เสมอกัน สองสอง โดนหารนะครับสำหรับคู่นี้ และคู่สุดท้ายที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้นะครับ นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลเอฟเอครับ คริสตัลพาเลซพบกับแมนซิตี้นะครับ คู่นี้คริสตัลพาเลซชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ในเวลาผมให้ไปคือเสมอ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ถือว่าเข้าวินครับ โอเคนะครับ ถือว่าเช็คยอดกันไปแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้จัดให้ ห้า คู่นะครับ มีคู่ไหนบ้างก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพจบูบอลเด็ดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอเวอร์ตันทีมอันดับ สิบสาม ของลีกเปิดบ้านกูดิสันปาร์ครับกันมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ ยี่สิบ ของลีกครับ คู่นี้เตะเวลา หกโมงเย็นตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้เอเวอร์ตันต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบสิบ ภาพรวมผลโหวตจากผู้ชมทางบ้านนะครับ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน ให้เอเวอร์ตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน สิบเปอร์เซ็นต์ และเซาท์แฮมป์ตันผู้มาเยือนครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้ครับ เอเวอร์ตันเจ้าบ้านครับ มีเบโต้นะครับ ทำไป แปด ประตู ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี หกจุดหกสาม ศูนย์ แอสซิสต์ครับ และก็ลงไป ยี่สิบแปด แมตช์ ทางเซาท์แฮมป์ตันก็มีพอลโอนูอาชูครับ ทำไป สี่ ประตูครับ ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง แอสซิสต์ ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสี่ แมตช์ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้ครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับ ชนะฟูแล่ม สามหนึ่ง เสมออิปสวิช สองประตูต่อสอง แพ้เชลซี หนึ่งศูนย์ และชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับ เสมอแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ แพ้เลสเตอร์ สองศูนย์ แพ้ฟูแล่ม สองหนึ่ง เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง และแพ้แอสตันวิลล่า สามศูนย์ ครับ สถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ เอเวอร์ตันชนะ สิบ นัด เสมอกัน หก นัด และเซาท์แฮมป์ตันชนะเอเวอร์ตันได้ เก้า นัด พรีวิวและสกอร์ที่คาดก่อนเกมคู่นี้ครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันต้องการปิดงานสวยๆครับในกูดิสันพาร์คและพวกเขากำลังมั่นใจหลังบุกเอาชนะฟูแล่มได้ สาม ประตูต่อหนึ่งทำให้ สอง เกมท้ายในลีกยังไม่แพ้ใครชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และยิงรวม ห้า ประตู ตัดภาพมาที่ผู้มาเยือนอย่างเซาแธมป์ตันครับ ที่ตลอด สิบสอง เกมลีกท้าย ไร้ชัยรวดและปาชัยไปถึง เก้า ครั้งเสมอ สาม แถมโดนถลุงแนวรับยับเยินรวม ยี่สิบแปด ประตูครับ แม้นัดล่าสุดจะโชว์เหนียวยื้อเสมอแมนซิตี้ได้ แต่บอกเลยว่าคู่แข่งไม่ได้เอาสุดอะไรขนาดนั้นครับ เพราะมีนัดชิงเอฟเอคัพรออยู่อย่างไรก็ดีครับ แมตช์นี้ขุนพลท็อฟฟี่เมนอยากจะล้างแค้นที่เคยบุกแพ้ ศูนย์หนึ่ง เต็มแก่ เชื่อว่านัดนี้เล่นใหญ่ใส่เต็มแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดคู่นี้เอเวอร์ตันชนะเซาแธมป์ตัน สอง ประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สอง ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ คู่นี้เตะเวลา สองทุ่มสิบห้า ตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้ฟอเรสต์ต่อเสมอ ภาพรวมคะแนนโหวตของคุณผู้ชมจากเว็บไซต์ FotMob นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนให้เวสต์แฮมเจ้าบ้านชนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เสมอกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเจ้าป่าฟอเรสต์มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นักเตะที่ทำสกอร์สูงสุดของคู่นี้ครับ ทางเวสต์แฮมมีจาร์รอดโบเว่นนะครับทำไป สิบเอ็ด ประตู ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี แปดจุดสามหก แล้วก็ทำไป เจ็ด แอสซิสต์ครับ ลงเล่น สามสิบสอง แมตช์ ส่วนทางฟอเรสต์ก็มีกองหน้าอย่างคริสวูดครับทำประตูไป ยี่สิบ ประตูครับ ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี ต่อเกม สิบสองจุดสามสอง ครับ สาม แอสซิสต์ และลงเล่นทั้งหมด สามสิบสี่ เกม ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ครับ เวสต์แฮมทำประตูได้ เจ็ด ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุด จาร์รอดโบเว่นได้ทำโอกาสความเป็นไปได้ให้เวสต์แฮม สิบ ครั้ง จาร์รอดโบเว่นยิงเข้ากรอบมากที่สุดต่อแมตช์ให้กับเวสต์แฮม หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้ง ทางด้านเจ้าป่าฟอเรสต์ครับทำประตูได้ ห้า ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุด นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะมา สอง แมตช์ก่อนหน้านี้ในการเจอกับเวสต์แฮม ถ้าเป็นเฉพาะเกมเยือนฤดูกาลนี้จะได้อันดับ สาม นะครับสำหรับฟอเรสต์ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้ครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมครับชนะแมนยู สองศูนย์ เสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง เสมอไบรตัน สามสาม เสมอเซาแธมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ผู้มาเยือนอย่างเจ้าป่าฟอเรสต์ครับเสมอเลสเตอร์ สองสอง เสมอพาเลซ หนึ่งหนึ่ง แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ และชนะสเปอร์ สองหนึ่ง Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกัน เก้า ครั้งเวสต์แฮมชนะ ห้า และฟอเรสต์ชนะไป สี่ นัด สอง นัดสุดท้ายกับการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ต้องเดินหน้าลุยเต็มกำลัง แม้ล่าสุดจะทำได้เพียงเจ๊ากับเลสเตอร์มา สองต่อสอง แต่โดยรวมรูปเกมแล้ว พวกเขาทำได้ดีครับ แต่อาจจะติดที่จังหวะสกัดหรือเคลียร์บอลให้พ้นจากโซนอันตรายที่ยังทำได้ไม่ดี เลยเป็นโอกาสให้คู่แข่งลุ้นทำประตูจนสุดท้ายก็เสียท่าอย่างน่าเสียดายทว่าแมตช์นี้กับการเผชิญหน้าเวสต์แฮมซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีอะไรนักเท่าไหร่ครับ ซึ่งการเอาชนะแมนยูได้ สองศูนย์ บอกเลยว่างานสบายไม่แปลกอะไร แถมจุดอ่อนของเวสต์แฮมนะครับที่ยังแก้ไม่ตกก็คงหนีไม่พ้นเกมรับที่พลาดง่ายและรูรั่วเพียบ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกเอาชนะเวสต์แฮมได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ไปกันต่อคู่ที่ สาม ครับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ แปด ของลีกเปิดบ้าน Gtech Community Stadium รับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมอันดับ สิบเอ็ด ของลีกครับคู่นี้เตะเวลา สาม ทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ภาพรวมเปอร์เซ็นต์ผู้ชนะจากคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้านนะครับ สามพันเก้าร้อยสิบ คนให้เบรนท์ฟอร์ดชนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านเจ้าสัวน้อยฟูแล่มมีโอกาสชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านทำประตูได้ สิบสอง ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุด ยังไม่แพ้ใครเลยใน หก เกม มาร์คเฟคเคนติดอันดับหนึ่งในการเซฟต่อแมตช์ในการแข่งขัน สี่จุดสอง ครั้ง ส่วนทางผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มนะครับทำประตูได้ สี่ ลูกจาก ห้า แมตช์หลังสุด เสียประตู แปด แมตช์ อเล็กอีโบวีได้ทำโอกาสความเป็นไปได้ให้กับฟูแล่ม สิบสอง ครั้ง ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้ครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชนะอิปสวิช หนึ่งศูนย์ ชนะแมนยู สี่สาม ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะไบรตัน สี่สอง เสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ทางด้านผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับแพ้เอเวอร์ตัน สามหนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ชนะเซาแธมป์ตัน สองหนึ่ง แพ้เชลซี สองหนึ่ง และแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ สถิติ Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับเบรนท์ฟอร์ดชนะ เก้า นัด เสมอกัน สี่ นัด และฟูแล่มชนะ เจ็ด นัด เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มแรงไม่ธรรมดาเลยครับในช่วงนี้แม้จะหมดลุ้นในทุกโควต้าไปแล้วก็จริง แต่พวกเขายังคงเก็บชัยชนะรวด สี่ หนท้ายในลีกและซัดไม่ยั้งรวมๆ สิบเอ็ด ประตูเลยทีเดียวครับ ยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าส่งท้ายซีซั่นนี้ด้วยยิ่งต้องเน้นเป็นพิเศษ สวนทางกับทีมเยือนฟูแล่มที่ฟอร์มตก แพ้ สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีกชนะได้แค่ หนึ่ง นัด และโดนถลุงตะข่ายตายอนาถไปกว่า แปด ประตู แถมไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลย เชื่อว่าสภาพนี้หากต้องรับมือเกมรุกของคู่แข่งที่กำลังเข้มมีแววบุกแจกแต้มสูงมากครับ เมื่อพิจารณาจากหน้าสื่อและภาพรวมต่างๆนะครับ คู่นี้แนะนำให้อยู่ต่อเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับผม สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สี่ ของค่ำคืนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ สิบเก้า ของลีกเปิดบ้าน King Power Stadium รับการมาเยือนของอิปสวิชทีมอันดับ สิบแปด ของลีกนะครับคู่นี้เตะเวลา สาม ทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้เลสเตอร์ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบห้า ภาพรวมเปอร์เซ็นต์ผู้ชนะจากผลโหวตคุณผู้ชมทางบ้านของเว็บไซต์ Ford Mob สี่พันสามร้อยสามสิบห้า คน ให้เลสเตอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์เสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเตะที่ทำประตูมากที่สุดของคู่นี้ครับเลสเตอร์มีเจมี่วาร์ดี้นะครับลงเล่น สามสิบสี่ แมตช์ทำไป สี่ แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี สิบจุดเจ็ดเจ็ด ทำไป แปด ประตู ส่วนทางอิปสวิชมีเลียมดีแลบนะครับลงเล่นไป สามสิบห้า เกมทำไป สอง แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี เก้าจุดสามหนึ่ง ทำไปทั้งหมด สิบสอง ประตู ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ครับเลสเตอร์ครับทำประตูได้ หก ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุดเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่แพ้ให้แก่อิปสวิชทาวน์ในการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด แมตต์เฮอร์แมนเซนติดอันดับ สาม ในการเซฟต่อแมตช์ในการแข่งขัน สามจุดเก้า ครั้ง อิปสวิชทำประตูได้ สี่ ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุด เสียประตู สิบแปด แมตช์รวด ยังไม่ชนะใครเลยสักแมตช์ในความพยายาม หก ครั้ง ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านเสมอฟอเรสต์ สองสอง ชนะเซาแธมป์ตัน สองศูนย์ แพ้วูฟ สามศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ และเสมอไบรตัน สองสอง ผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชนะครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ เสมอเอเวอร์ตัน สองสอง แพ้นิวคาสเซิล สามศูนย์ แพ้อาร์เซนอล สี่ศูนย์ และเสมอเชลซี สองสอง Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ เลสเตอร์ชนะ ห้า นัด เสมอกันไป สี่ นัด ส่วนอิปสวิชชนะได้ สอง นัด พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับสำหรับเกมส่งท้าย King Power Stadium กับพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ขอบอกเลยว่าเจ้าบ้านเลสเตอร์เล่นใหญ่เล่นสุดอย่างแน่นอน ยิ่งเพิ่งจะบุกเจ้าฟอเรสต์ สองสอง ยิ่งเรียกคืนความมั่นใจกลับมาสู่ทีมได้เต็มเปี่ยม ประกอบกับทีมเยือนอย่างอิปสวิชไม่ชนะใครเลยตลอด หก เกมลีกท้ายและปาชัยไปเหนาะๆสี่ ครั้งเสมอ สอง แถมโดนถลุงตาข่ายตายอนาถกว่า สิบสี่ ประตูครับ ดูทรงแล้วน่าจะต้านทานความเกรี้ยวกราดของเจ้าถิ่นไม่ไหวแนะนำอยู่ต่อเลสเตอร์ครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้เลสเตอร์เปิด King Power Stadium เอาชนะอิปสวิชไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลทีมรองแชมป์เปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนนิวคาสเซิลทีมอันดับ สาม ของลีกนะครับคู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้อาร์เซนอลต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ภาพรวมเปอร์เซ็นต์การชนะของเกมคู่นี้จากคะแนนโหวตคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นแปดพันสิบแปด คนนะครับให้อาร์เซนอลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน สิบเปอร์เซ็นต์ และนิวคาสเซิลมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้ครับอาร์เซนอลมีคายฮาแวร์ตนะครับลงเล่น ยี่สิบเอ็ด แมตช์ทำไป สาม แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี เก้าจุดสี่สาม ทำไป เก้า ประตูครับ ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลมีอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับลงไป สามสิบสาม แมตช์ทำไป หก แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี ยี่สิบจุดสองเจ็ด ทำไป ยี่สิบสาม ประตูครับ ข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้อาร์เซนอลทำประตูได้ หก ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุด อาร์เซนอลยังไม่ชนะใครเลย สักแมตช์ในความพยายาม ห้า ครั้ง บูกาโยซาก้าติดอันดับ สาม ในโอกาสความเป็นไปได้ในการแข่งขัน ยี่สิบ ครั้ง นิวคาสเซิลทำประตูได้ สิบสอง ลูกใน ห้า แมตช์หลังสุด นิวคาสเซิลชนะมา สาม แมตช์ก่อนหน้านี้ในการเจอกับอาร์เซนอล นิวคาสเซิลมีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อแมตช์ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของคู่นี้ครับ ทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูล สองสอง แพ้ปารีส สองหนึ่ง แพ้บอร์นมัธ สองหนึ่ง แพ้ปารีส หนึ่งศูนย์ เสมอพาเลซ สองสอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลชนะเชลซี สองศูนย์ เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ชนะอิปสวิช สามศูนย์ แพ้แอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง ชนะคริสตัลพาเลซ ห้าศูนย์ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ทั้งหมดนะครับ อาร์เซนอลชนะ ยี่สิบเอ็ด นัด เสมอไป สาม นัด ส่วนนิวคาสเซิลชนะได้ เจ็ด นัด พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ส่งท้ายเอมิเรตสเตเดียมของเจ้าบ้านอาร์เซนอลก็จริงแต่ผลงานตลอด สาม เกมลีกที่ผ่านมายังไม่ชนะใคร เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และโดนถลุงตะข่ายตายอนาถไป หก ลูก เรียกว่าต้องมีขั้นต่ำ สอง เม็ดยืนพื้นครับ นอกจากนี้พวกเขาก็ไร้ชัยรวดตลอด สาม เกมเหย้าท้ายในลีกอีกด้วย สวนทางกับผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับที่ช่วงนี้ฟอร์มดีวันดีคืนครับ คว้าชัย เจ็ด จาก เก้า หนท้ายในลีกเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ประตูเลยทีเดียว แม้สถานการณ์ลุ้นติด top five จะค่อนข้างลอยตัวแล้ว แต่เชื่อว่าพวกเขายังต้องการอย่างน้อย หนึ่ง แต้มเพื่อการันตีไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบชัวร์ๆครับ สกอร์ที่คาดคู่นี้นิวคาสเซิลบุกมาเสมออาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียม สอง ประตูต่อ สอง โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้สเต็ปห้า ห้า คู่ มีคู่ไหนกันบ้างนะครับ และผมให้สกอร์เท่าไหร่เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกเอเวอร์ตันเจอกับเซาแธมป์ตันนะครับ คู่นี้ให้เอเวอร์ตันชนะ สองศูนย์ คู่ที่สองครับเวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนฟอเรสต์ครับ คู่นี้ให้ฟอเรสต์บุกมาชนะ สองหนึ่ง คู่ที่สามเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนฟูแล่มครับ คู่นี้ให้ผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดชนะ สามหนึ่ง คู่ที่สี่เลสเตอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนอิปสวิชนะครับ คู่นี้ให้เจ้าบ้านเลสเตอร์ชนะ สองหนึ่ง และคู่สุดท้ายครับ คู่ที่ห้าอาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนนิวคาสเซิลครับ คู่นี้ให้เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศ ถูกใจคู่ไหนมั่นใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองตามสบายเลยครับ และฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เพจบูบอลเด็ดนะครับ ติดตามรับชมเราได้ทางช่องทาง YouTube เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆ รับทรัพย์เงินเข้าบัญชีตลอดเวลานะครับ ลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ